ที่นั่งอยู่ขวามือผมเรียกหนุ่มน้อยได้ไหม เมียไปต่อยผมนะ
พูดพูดดีๆนะคะพี่ทินถามดีๆนะคะ
คืออย่างนี้ครับก็คง คงเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วสำหรับคุณรถถัง คราวนี้แต่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่าเส้นทางของของคุณรถถังหรือซุปเปอร์บอนเองเนี่ย มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเนาะ มันกว่าจะมาถึงวันนี้ได้มันก็คงต้องเจออะไรมามากมาย คราวนี้พอรถถังนั่งข้างๆผมเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเออ รู้สึกถึงพลังพลังของของความเป็นเซเลบริตี้ด้วยนะครับพลังของคนที่ เฮ้ยเก๋าอะเก๋าเกมอะ กว่าจะมาถึงวันนี้ได้คุณเคยเหมือนค่าตัวก็ไม่ได้เยอะเอาพูดตรงๆปากกัดตีบถีบกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ชีวิต คุณเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างกับการมาเป็นนักกีฬาในสังกัดของ ONE Championship เอาตรงนี้เลย
ชีวิตผมนะครับ มันก็แย่มากตั้งแต่เล็กแล้วครับ เพราะว่าครอบครัวผมก็มีพี่น้องสิบคนครับพ่อแม่เดียวกัน แล้วก็อยู่แบบจนๆนะครับ พ่อก็หาเช้ากินค่ำแม่ก็จะไปหาปลามาทำข้าวให้ลูกกินบางวันก็ไปเก็บเศษเหล็กบ้างอะไรเนี้ย ก็ล้างจานทำงานทั่วๆไปนะครับ ก็เพื่อให้ได้เงินมาส่งเสียลูกๆทุกคนเรียนครับ
อืมอืม
มันก็ไม่ไม่อยากคิดก็มันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
อืมอืม
มันก็แย่มากครับถ้าคือในวัยเด็กเราก็ขาดทุกอย่าง แม้แต่ของจะเล่นเหมือนคนอื่นเขามันก็ไม่มีอะไรเนี่ยครับ
ครับ
เราจนได้มา เข้าวงการมวย มันก็ได้มีเงินมาใช้ได้มาดูแลครอบครัว จนไต่เต้า จนมาได้เข้า ONE แชมเปี้ยนชิพมันคือมันพลิกทุกอย่างจาก
อืม
อ่าพ่ออยู่บ้านหลังเล็กๆ เก่าๆ แม่อยู่บ้านเช่าเพราะพ่อแม่ผมแยกกัน
ครับ
ใช่ครับ แล้วก็คือแบบพอได้เข้า ONE ผมก็ เก็บเงิน ซื้อบ้านให้แม่ แล้วก็สร้างบ้านให้พ่อใหม่ แล้วก็ชกมาเรื่อยก็ได้ซื้อบ้านเป็นของตัวเองเลยครับ ก็คือแบบได้ดูแลทุกวันนี้คือแบบ ได้ดูแลครอบครัวได้ดูแลพี่น้องทั้งสิบคนได้ดูแลพ่อแม่ คือให้เขาเอ่ยคำเดียวว่าเขาอยากได้อะไร ผมดูแลเต็มที่หมดก็คือแบบ มันมัน มวยไทยมันให้เราทุกอย่างครับ
อืม
มัน มันดีมากๆมันพูดยังไงอ่ะ <laughs> มันต้อง ก็คือแบบ ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองจะ
อ่าฮะ
มาถึงจุดนี้ได้ ต้องขอบคุณ ONE แชมเปี้ยนชิพแล้วก็บอสซาตีด้วยแล้วก็ หัวหน้าค่ายผมด้วยนะครับก็ที่ได้
อืม
support ผมแล้วก็แฟนๆทุกคนที่ติดตาม ถ้าไม่มีแฟนๆทุกคนก็คงไม่มีผมทุกวันนี้เหมือนกัน
ครับ
ก็ต้องขอบคุณแล้วก็ขอบคุณมวยไทยจริงๆ แล้วก็ผมมองว่าที่ทาง ONE ได้มาจัด ONE ลุมพินีมัน มันดีมากๆสำหรับผมนะ
อืม
สำหรับผมมันดีมากๆมันได้เปิดช่องทางให้กับน้องๆทุกคนได้ได้มีโอกาสได้รับเหมือนพวกผมได้ ได้มีโอกาสเป็นแชมป์โลกใครจะไปรู้ไหมครับใช่ไหมครับ แต่
ใช่
อยากส่งเสริมอยากให้ทุกคนรักมวยไทยมากขึ้น แล้วผมคิดว่ากีฬามวยไทยมันเป็นกีฬาที่ดีนะครับ มันเป็นกีฬาที่ป้องกันตัวเองได้
ครับ
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องคุณคุณไม่จำเป็นต้องฝึกเป็นอาชีพก็ได้ คุณฝึกเพื่อป้องกันตัว
อืม
ผู้หญิงเด็กฝึกได้หมด เพราะว่าวิชามวยเนี่ยมันอันตรายมาก ถ้าเกิดคุณมีภัยใกล้ตัวเนี่ย
อืม
คุณมัวแต่ร้องขอชีวิตคนอื่นช่วยให้ช่วยนะมันก็สายไปถ้าคุณ
อืม
ได้ฝึกเบื้องต้นได้ฝึกพื้นฐานของในรูปแบบมวยคุณสามารถเอาตัวรอดได้ในวินาทีนั้น
ครับ
ผมคิดว่ามวยไทยมันดีดีทุกอย่าง การงานหน้าที่การเงินทุกสิ่งทุกอย่างครับผม
เพราะฉะนั้นมาเป็น ONE Championship นี่พลิกเลยนะชีวิตพลิกไปเลย
ใช่ครับ
นะครับ
พลิกพลิกครับผม
อ่ะอีกคำถามหนึ่งฮะสิบล้านที่จะได้เนี่ยตกลงไงเมื่อกี้นี้ผมกอดคุณแล้วเนี่ย
ก็
<laughs> มีแบ่งเปอร์เซ็นต์ไหมไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ได้ออกแรงอะไรเลย
มันเป็น มัน นี่ก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งได้ยินเมื่อกี้เหมือนมันก็เป็นเป้าหมายของเราต่อไป
อ่าเป้าหมายต่อเลยนะบอสพูดแล้วนะบอสจะพูดแล้วนะแต่อย่างนี้นะฮะก็ต้องต้องบอกมันเป็นสองทางเนาะคือเขาขอบคุณทุกๆคนนะครับต้องขอบคุณตัวคุณเองด้วยนะเพราะอะไรไหมถ้าว่าคุณไม่ได้ไม่ได้อุตสาหะไม่ได้สู้ไม่ได้ลุยไม่ได้ซ้อมไม่ได้คือเขาต้องเสียสละเยอะมากนะกว่าที่จะมาตรงนี้ได้หลายคนเข้าใจเนี่ยเห็นแต่ภาพความสำเร็จแต่รู้ไหมกว่าเขาจะเดินมาตรงนี้ได้นะมันไม่ได้ง่ายเลยนะต้องชื่นชมนะครับรวม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ชื่นชม
ถึงซุปเปอร์วันรวมถึงจริงนักมวยทุกคนที่นั่งตรงนี้ทุกๆคนเลยจริงๆ
ค่ะ
นะครับอ่ะ
สุดยอดนะฟังแล้วรถถังน้องบ้าวแต่แรงออกมากเลย
โอ้ย
ฟังแล้วชื่นชมมากเตรียมมาอย่างดีเลยอ่ะมาถามคนนี้บ้างข้างๆปุ้มนะคะซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินคือซุปเปอร์บอนเนี่ยคุณก็ผ่านการสู้ศึกคิกบ็อกซิ่งมาทั่วโลกนะแต่ว่าอยากจะรู้อะไรทำให้ตัดสินใจกระโดดเข้ามาใน ONE Championship พอมาแล้วเนี่ยเจออะไรบ้างประทับใจอะไรแชร์ให้พวกเราฟังหน่อยค่ะ
ก็อันดับแรกเลยนะครับ คือผมอ่ะเป็นนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งที่เดินทางต่อยคิกบ็อกซิ่งมาทั่วโลกทั้งในจีน ในสหรัฐอเมริกา ในยุโรป ในฝั่งอาบูดาบีหรือดูไบเองก็ตามนะครับ ตอนแรกที่ตัดสินใจเข้ามาชกใน ONE Championship เพราะว่า ONE Championship มีนักมวยที่เก่งที่สุดอยู่ใน ONE Championship ในในรุ่นที่ผมชกอยู่ แล้วคือทุกคนแทบจะอยู่ใน ONE Championship หมดแล้ว แล้วผมอ่ะเป็นคนที่มีเป้าหมายว่าผมอยากสู้กับคนที่เก่งที่สุดในรุ่นของผมอะไรเงี้ยครับ พอเข้ามาผมก็ครั้งแรกที่ผมเข้ามาชกใน ONE Championship คือผมรู้สึกได้ว่านี่คือรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นี่คือรายการที่รวมนักกีฬาที่เก่งที่สุดในโลก แล้วมันเป็นเป้าหมายของเราที่แบบเราต้องเอาชนะทุกคนในนี้ให้ได้เพื่อเราต้องบอกโลกให้ได้ว่าเรามาจากประเทศไทย นี่คือสิ่งที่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 ผมแบบตั้งใจมาตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็พอเข้ามาจริง ๆ แบบ มันมีอะไรที่แบบดีเกินคาดมาก ๆ อย่างการที่ คุณจาตรีทำนะครับ ก็คือเป้าหมายมันมันยิ่งใหญ่ระดับโลกมันยกระดับของนักกีฬาต่อสู้ที่แบบ ในประเทศไทยเราแบบไม่ค่อยได้รับการสนับสนุน ก็คุณจาตรีสนับสนุนเราจนแบบ เราไปสู่นักกีฬาที่แบบทำเงินได้อย่างมากมายในระดับโลกไปเทียบเท่ากับ มวยสากลระดับโลกหรือ ยู เอฟ ซี หรือรายการแบบ นักกีฬาที่แบบในทางเมืองนอกเขาแบบให้การยอมรับ นักกีฬาคือเป็นแบบเป็นเหมือนแบบเซเลบริตี้คนหนึ่งในในระดับโลกคุณจาตรีทำให้พวกผมที่เป็นนักกีฬามวยไทยครับไปถึงตรงนั้นได้ แล้วการที่แบบ ONE Championship มีเป้าหมายที่ใหญ่ก็ทำให้พวกผมที่มีเป้าหมายใหญ่ตามไปด้วยนะครับ ก็ มันแบบมันเป็นแรงบันดาลใจให้พวกผมที่เป็นนักกีฬาเอง แล้วก็รุ่นน้องๆที่จะทำตามพวกเรานะครับ ผมรู้สึกว่านี่คือโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราแล้ว
สุดยอดนะ คือ ไม่เคยคิด แต่มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ
อืม
ค่ะ
แล้วอย่าลืมนะ น้องๆหนูๆหลายต่อหลายคนนะมองพวกคุณเป็นไอดอลหมดเลยนะ พอมองพูดไอดอลเนี่ยพี่พี่ก็ทำอย่างนี้พี่ก็นั่นอย่างนี้เออมันทำให้เกิดแรงบันดาลใจมันทำให้เกิดว่าเขามีเป้าหมายในชีวิตและที่คุณซุปเปอร์บอนพูดเมื่อกี้นี้เนาะเป้าหมายใหญ่ขึ้นอีกถูกต้องไหมพอคุณชาตรีมีเป้าหมายใหญ่มากเราก็ต้องใหญ่ตามพอใหญ่ตามปุ๊บเนี่ยแน่นอนฮะเราก็ต้องอุตสาหะเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายอันนี้เป็นสิ่งที่ดีสร้างสังคมได้ดีมากครับคุณชาตรีครับ เปิดไมค์คุณชาตรี
เอ่อคือแบบเอิ่มเราต้องผมเป็น ซี อี โอ ผมต้องเอ่อจริงใจ เอิ่ม ที่ก่อสร้างฮีโร่กับคุณค่ากับเรื่องราว ถังกับบอลก็ว่าเป็นฮีโร่จริงๆ ตอนนี้เขาถ้าเกิดเขามีแฟนคลับทั่วโลกนะตอนนี้เหมือนแบบตอนถังผมจำได้ สาม ปีก่อน ถังมีใน Instagram หมื่นสี่คนแค่นั้นเอง ตอนนี้เขามี social following สองล้านคนตอนเอ่อสองล้านคนแฟนคลับ มันโตเร็วคือแบบเพราะว่า ONE เป็นบริษัทใหญ่มาก คือแบบเราไทยสดร้อยห้าสิบสี่ประเทศ แล้วก็โซเชียลเราแรงมาก เอ่อทีมผมมันผมเอ่อเขาเป็นเอ่อ the best of the best ด้วย และตอนเราก่อสร้างฮีโร่ขนาดนี้เขาจะได้เงินจากสปอนเซอร์จะด้วยแล้วเขาจะได้แล้วก็อ่าช่องแบบช่องเจ็ด คือแบบเขาจะมีโอกาสมีเรตติ้งแข็งแรงมากด้วย แล้วก็สปอนเซอร์จะมา แล้วก็รัฐบาลจะลงทุน แล้วก็หลายคนจะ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 ช่วยกัน อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ของ ONE คือแบบ we are one ถ้าเกิดเรารวมมือกันทุกคน พี่น้องกันเราช่วยกัน เรามีโอกาสทำให้ประเทศเรา โชว์ทั่วโลกประเทศเราสุดยอดขนาดไหน แต่เราต้องจริงใจ เพราะว่าเหมือนแบบเอ่อมีมีน้องโอตอนเขาเขาเลิกเสร็จเอ่อเอ่อชกเสร็จเอ่อเอ่อเจ็ดปีก่อน เขาเป็นคนจน เขาเป็นเอ่อนักมวย อันดับสามในในประวัติศาสตร์ที่มวยไทยนะ แต่คือแบบเขาเป็นยังจน
อืม
ทำไมเขาได้เงินเท่าไหร่ และผมตั้งใจมากเราต้องเปลี่ยนอย่างนี้ อันนี้ต้องร้อยทำไมเขามีนี่อันนี้อันมีมีแบบ แค่บัวขาวหรือว่าแสนชัยที่ได้เงินแต่ไม่ค่อยมากด้วย คือแบบทำไมเป็นแชมป์แชมป์สุดยอดจริงๆ